สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาในเมนู ผัดวุ้นเส้นผักกาดขาวนะคะ เครื่องของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นเมนูบ้านๆทำกินง่ายๆนะคะ ท่านใดที่เขากินมังสวิรัติก็ทานได้นะคะ เมนูนี้นะคะ เรามาดูเครื่องเลยนะคะ ก็จะมีผักกาดขาว วุ้นเส้น ไข่ไก่ ยอดข้าวโพด มะเขือเทศ เห็ดหอม ต้นหอมนะคะ แล้วก็กระเทียมสับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำเลยนะคะ เราก็มาตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ รอให้กระทะร้อนนะคะ กระทะเริ่มร้อนเราก็จะเอากระเทียมลงไปเจียวนะคะ ขอโทษนะคะ เอาเห็ดหอมลงไปเจียวค่ะ เอาไปเจียวให้หอมเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตอกไข่ลงไปนะคะ เราจะใช้ไข่สองใบนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เราก็จะรอให้ไข่สุกก่อนค่ะ เราก็เอาตะหลิวเขี่ยให้ไข่ ให้ไข่แดงออกจากกันนิดนึงเพื่อเพื่อจะให้สุกเร็วขึ้นนะคะ พอเริ่มจะสุกแล้วเราก็จะเอามาผัดรวมกันกับเห็ดหอมไปก่อนนะคะ ค่ะ ผัดเห็ดหอมกับไข่เข้าไปด้วยกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอากระเทียมเจียว เอาลงไปเจียวนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะคะ เราไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วเราก็เอาไปผัดรวมกันเลยนะคะ กับไข่กับเห็ดหอม ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาลงยอดข้าวโพดอ่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะลงยอดข้าวโพดอ่อน เพราะว่ายอดข้าวโพดอ่อนสุกช้าเราก็จะเอาลงไปผัดก่อนนะคะ พอจะได้ที่แล้วเราก็จะเอาผักกาดขาวลงนะคะ ลงผักกาดขาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็ผัดผักกาดขาวไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำมันหอยนะคะ แล้วเราก็จะผัดไป เพื่อจะให้สุกนะคะ ค่ะ แล้วก็ แล้วเราค่อยลงวุ้นเส้นนะคะ เราจะลงวุ้นเส้นนะคะ ค่ะ ลงไปเลยค่ะ วุ้นเส้น แล้วเราก็ผัดไป ผัดให้วุ้นเส้นสุกเลยนะคะ ผัดไปจนวุ้นเส้นสุก เราก็จะเอามะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ผัดไปอีกสักพักหนึ่ง ให้มะเขือเทศสุก แล้วก็จะลงต้นหอมค่ะ ที่เราลงมะเขือเทศที่หลังเนี่ย เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยจะสุกง่ายนะคะ ผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอาต้นหอมลงเลยนะคะ ต้นหอมลงเสร็จเราก็ผัดไปสักพอต้นหอมสุกเราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ค่ะ สุกแล้วนะคะ ค่ะ สุกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ตักขึ้นให้หมดเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ น่ากินไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ